ตอนนี้ผมยิ้มมายิ้มมาน่าจะ <laughs> เป็นสิบ สิบชั่วโมงแล้วนะฮะยังหยุดยิ้มไม่ได้เลยนะครับผมอดคิดทีไรนะเห็นภาพเอ็มเบโมยิงนะฮะเห็นภาพโอ้โหนักเตะของเราเล่นได้ดีขนาดนี้นะมันหุบยิ้มไม่ได้จริงๆนะครับผมเรามาคุยกันเรื่อง feel นะเป็น feeling ส่วนตัวเลยนะฮะคุยหลังเกมกันหน่อยดีกว่านะว่าวันนี้ รู้สึกอย่างไรบ้างกับทีม United ในวันนี้นะครับผมก่อนจะรับชมคลิปนะอย่าลืมนะกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจคลิปเป็นกำลังใจให้ช่อง Visa Channel ด้วยนะจ๊ะ โอ้โหสำหรับเกมนี้นะฮะเราสามารถเอาชนะนะฮะศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะฮะด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสองประตูต่อศูนย์โดยความจริงแล้วนะฮะมันควรจะเป็นแบบเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยด้วยซ้ำนะฮะถ้าไม่มีคานมีเสานะฮะแล้วก็มีลูกล้ำหน้าอีกสามลูกช่วยไว้นี่แมนซิเมื่อวานนี้เละเทะแน่นอนนะครับผม <laughs> แต่เอาจริงๆเนาะการชนะแค่ สองศูนย์ แมนซีก็ถือว่าเสียหายเยอะมากๆแล้วนะครับผมเนาะไม่งั้นเขาจะคะแนนจี้กับอาร์เซนอลอีก อีกก็คือจะห่างกันแค่สี่แต้มอ่ะถ้าเกิดชนะแมนยูได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ห่างอาร์เซนอลอย่างยาวไกลนะฮะสี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแต้มเลยนะครับผมแต่เมื่อวานนี้อาร์เซนอลก็สะดุดนะครับผมไปเสมอไปนะครับเมื่อคืนนี้ น่าเสียดายมากๆนะครับในโอกาสที่ควรจะคะแนนฉีกห่างขึ้นไปอีกแต่อาร์เซนอลก็ยังได้แค่แต้มเดียวนะครับผมทีนี้โอ้โหรูปเกมเมื่อวานนี้ใครได้ดู full match เนี่ย จะบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นเกมที่เพลิดเพลินนะฮะมันมีความสุขมากๆนะครับเกมของยูไนเต็ดตั้งรับดีมากนะฮะดีแบบโอ้โหไม่รู้จะชมยังไงอ่ะโคตรดีอ่ะ <laughs> ใช่ไหมใครดูจะจะคิดแบบเดียวกับผมมันเล่นกันโคตรดีอ่ะคือแบบดูแล้วมันมีความสุขมากๆนะเกม smooth แบบเราไม่รู้สึกถึงความกดดันว่าว่าแบบเราจะสู้ซิตี้ได้ไหมเลยอ่ะถ้าตลอดทั้งเกมเลยนะฮะคือเราดูแบบ เพลิดเพลินอ่ะเป็นการดูยูไนเต็ดแบบอารมณ์ยุค เก้าสิบ กลับมาเลยอ่ะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวก็ยิงได้นะอีกไม่นานหรอกอะไรแบบเนี้ยเนาะแล้วมันก็มีประตูให้เราเห็นตลอดทั้งเกมนะถึงแม้ว่าจะมีล้ำนงล้ำหน้าไปนะฮะแต่มันก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับก็คือช่วงครึ่งแรกมันมีสองประตูเนาะแต่ว่าล้ำหน้าทั้งสองลูกนะครับมาครึ่งหลังก็จัดไปสองลูกนะฮะ สุดยอดสวยงามมากๆเลยนะครับผม วันนี้นะหลายๆคนก็ ยังมีคนว่าดาโลอยู่เลยนะยังมีคนยังว่าดอกูอยู่เลยนะแต่ผมว่าวันนี้สองคนนี้ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากๆนะโดยเฉพาะดอกูนะดอกูเมื่อวานนี้โดดเด่นพอสมควรเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเบียดสู้การวิ่งเข้าไปนะฮะแล้ววิ่ง เอาตัวมุดกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะแล้วก็เข้าไปยิงประตูลูกนั้นได้นะฮะโดยการจ่ายของมาทิวกุนย่าเนาะโอ้โหมันสมบูรณ์แบบมากๆครับ เมื่อวานนี้มีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันมีความสุขมากๆ เราไม่เห็นรอยยิ้มของเซอร์อเล็กแบบนี้มานานมากแล้วครับ มันน่าจะประจวบเหมาะคำว่าเป็นเด็กเก่าของเขาเนอะไมเคิลคาริกเป็นผู้จัดการทีมด้วยแล้วผลงานมันดีขนาดนั้นนะ โหเซอร์เล็กขึ้นยืนขึ้นตบมือเลยแบบแล้วก็ยิ้มแบบมีความสุขทำให้พวกเรานะชาวปีศาจแดงมีความสุขไปด้วยนะเห็นแล้วแบบน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วมันก็เป็นความอัดอั้นตันใจของพวกเรานะฮะที่เรา เราชนะครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นช่วง Boxing Day เลยนะฮะที่ว่าไปชนะอ่าสาลิกาดงนะฮะนิวคาสเซิลแล้วก็ห่างมาเกือบปีเลยไอ้ไม่ใช่เกือบปีห่างมาเกือบเดือนเลยนะที่เราไม่ชนะใครเลยนะฮะแล้วครั้งนี้ดันกลับมาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มันสะใจแบบ โคตรๆเลยนะครับผมทำให้ตอนนี้นะแมนยูอยู่อันดับที่ห้านะฮะเมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลเสมอเนาะทำให้เขาคะแนนนำเราไปหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับผมห่างกันนิดเดียวแล้วนะฮะเรากลับมาเป็นเพื่อนรักกันอีกหนึ่งรอบนะฮะลิเวอร์พูลอยู่อันดับสี่นะฮะแมนยูอยู่อันดับห้านะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้ต้องมาลุ้นนิวคาสเซิลนะฮะนิวคาสเซิลจะลงเล่นในวันนี้ถ้านิวคาสเซิลชนะเขาจะคะแนนเท่าเรานะสามสิบห้าแต้มเท่ากันตอนนี้ลิเวอร์พูลมีสามสิบหกแต้มนะครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะผมว่าวันนี้ อ๋อมันเป็นวันอาทิตย์ที่สดใสเหลือเกินนะแมนยูชนะแมนซีแล้วก็ลิเวอร์พูลเสมอนะครับ <laughs> เกือบไปนะฮะลิเวอร์พูลช่วงหลังเกมผมดูทั้ง full match เลยนะเกือบไปนะลิเวอร์พูลเกือบจะโดนเหมือนกันนะครับผมอ่าวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะฮะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ